โอ้อาจารย์อยากเข้าน้ำอยู่เบอร์ก็ออกอยู่เด่
นี
้
สวัสดีค่ะอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความสุขมากครับผม
<laughs> มีความสุขมาก
ต้องไปอีกไหมไปไปเอว
โคมบัวเลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ lastyle และมื้อนี้ก็เป็นสิ้นสุดการเดินทางไปทัศนศึกษาแล้วเนาะทุกคนเฮาก็สิเตรียมตัวกลับไทยกัน ซึ่งเริ่มแรกเฮาก็สินั่งรถเมล์ที่เฮาได้เช่าไว้ในการไปทัศนศึกษานั่นแหละเนาะทุกคนไปส่งเฮาที่สถานีรถไฟหนองคายนั่นเอง โดยผ่านการจ้ำสแตมป์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน และหลังจากนั้นเฮาก็มาฮอดสถานีรถไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมา รับตั๋ว ซึ่งคณะอาจารย์และเจ้าหน้าที่เพิ่นได้รับผิดชอบในการซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งคณะอาจารย์ คณะนิสิต และเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมดแม่น สี่สิบห้า รูปคนนั่นเอง ในการเดินทางในครั้งนี้ ก็ถือว่ามีจำนวนคนหลวงหลายเนาะ เฮาได้รู้จักคนที่แบบว่าเฮาบ่ได้รู้จักมาก่อน เฮาได้เห็นมุมมองของอาจารย์หรือว่านิสิตคนอื่นๆ ที่แตกต่างกันไป ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้น้องรู้สึกปิติยินดีหลาย ได้ร่วมเดินทางกับหมู่เพื่อนและคณะอาจารย์ทั้งหลาย ซึ่งอาจารย์และเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลพวกน้องเป็นอย่างดีเนาะ ดูแล take care คือว่าเฮาเป็นครอบครัวเดียวกันเลย มีความอบอุ่นเป็นกันเองหลายๆ และต่อไปเฮาก็สิมาเริ่ม ต้นการเดินทางของเฮากันที่สถานีรถไฟหนองคายกัน ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานีที่ใหญ่ ที่เชื่อมต่อระหว่างภาคตะเวนออกเฉียงเหนือกับกรุงเทพ ตัวสถานีสะอาดและมีบรรยากาศที่เงียบสงบหลาย เดินทางด้วยรถไฟเป็นวิธีที่ประหยัดและ สบายหลายๆ สำหรับขบวนรถไฟที่พวกเราสิ เดินทางในมื้อนี้ก็คือขบวนรถไฟ คันที่สองนั่นเอง จะออกจากหนองคายตอนเวลาประมาณเจ็ดโมงสี่สิบห้า ถ้าไผยังบ่เคยนั่งรถไฟในไทยมาก่อน อยากบอกเลยว่าการเดินทางด้วยรถไฟเป็นประสบการณ์ที่น่า สนุกและน่าลองหลายๆ เพราะว่าเราจะได้เห็นวิวธรรมชาติที่สวยงามระหว่างทาง บ่ว่าจะเป็นทุ่งนา ภูเขา หรือชุมชนเล็กๆริมทางรถไฟ และระหว่างการเดินทางรถไฟจะผ่านหลายจังหวัดเช่น อุดรธานี ขอนแก่น และสระบุรี บรรยากาศในรถไฟค่อนข้างสะดวกสบาย ที่นั่งกว้างขวางและลมเย็นจากหน้าต่าง ถ้าไผที่เลือกชั้นที่นั่งที่มีแอร์ก็ยิ่งสะดวกไปอีก และอีกอย่างอย่าลืมเตรียมขนมและน้ำดื่มมาติดโตนำเด้อ เพราะว่าการเดินทางใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประเภทของขบวนรถไฟที่เราจะเลือก แต่ถ้า เราลืมเตรียมอาหารมาก็บ่ต้องกังวลไปเลย เพราะใน ขบวนรถไฟมีพนักงานคอยขายอาหารและเครื่องดื่มอยู่ตลอดทาง ถ้าว่าเราปวดขี้ปวดเยี่ยว อันนี้ขออนุญาตใช้คำบ้านๆแหน่เด้อทุกคน ก็บ่ต้องกังวลไป เพราะว่าในรถไฟมีห้องน้ำอย่างสะดวกสบาย และมีพนักงานคอยทำความสะอาดให้พร้อม และถ้าเรามีภาระหลายเราก็สามารถไว้เครื่องอยู่บนด้านหัวของเราได้นั่นก็คือแบบด้านข้างๆเนาะทุกคนสิมีบ่อนเก็บของเก็บกระเป๋า และตั๋วรถไฟทุกคนก็อย่าฟ้าวถิ้มเด้อ เพราะว่ายังสิมีเจ้าหน้าที่เพิ่นมากวดสอบ ว่าเรานั่งถูกต้องตามนัมเบอร์เราหรือบ่และหลังจากเพิ่นตรวจแล้วเราอยากถิ้มหรือว่าเราอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็ได้ อย่างเช่นน้องเองว่าน้องได้ไปสถานที่ใดเราน้องสิเก็บตั๋วไว้เบิ่งเนาะเพื่อสิได้ระลึกถึงว่าครั้งหนึ่งเราได้นั่งรถไฟ แต่ถ้าเราได้นั่งเรื่อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนก็ถิ้มได้สิตรวจตั๋วรถไฟก็ตั้งแต่เราขึ้นรถเนาะลืมบอกไป และในที่สุดเราก็มาฮอดสถานีอยุธยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน หลังจากนั่งรถไฟมาสักพักใหญ่ในที่สุดเราก็มาถึงสถานีอยุธยาแล้ว สถานีอยุธยาเป็นสถานีเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ จากสถานีนี้เราสามารถนั่งรถตุกๆ หรือเช่าจักรยานเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ได้เช่น วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ แต่จุดหมายปลายทางของพวกน้องแม่นกลับมหาลัยนั่นเอง ซึ่งรถที่พวกเราสินั่งก็แม่นรถเมล์มหาลัยมารับโดยเฉพาะ
แล้วเราก็จะกลับมจรกันแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะ
ด้วยสภาพ
อ่อนล้า
แต่ก็สนุก สนุกดีค่ะ วันนี้ได้ชมวิวทิวทัศน์ อิ่มท้องด้วย แต่นอนไม่อิ่ม
อะไรนะอ่า อิ่มจังตังยังคุก
เออ อิ่มจังตังอยู่ครบ
อ้าว โอ้อาจารย์อยากเข้าน้ำอยู่เบอร์ก็ออกอยู่เด่
นี
้
สวัสดีค่ะอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
มีความสุขมากครับผม
<laughs> มีความสุขมาก
ต้องไปอีกไหมไปไปเอว
โคกลัวเลย ดีใจแล้วที่ได้สึกเอ่อที่จะได้กลับบ้านแล้ว โคกลัวไปวันหนึ่ง
เดินได้มันบ่
ทั้งม่วน ทั้งเมื่อย ทั้งนอนบ่อิ่ม
แม่
อ่า ตั้งแต่ไปเวียงจันทน์มานี่มื้อใดที่แบบเรานอนอิ่ม
คือบ่แม่นที่ที่นอนบ่อิ่มยังว่านอนดึกเด้
เออ
บ่แม่นหยังนอนดึก แต่ถ้านอนเร็วก็ถ้าก็นอนดึกเด้มันก็เลยนอนบ่อิ่มแล้วบัดนี้มันต้องตื่นเช้า
แม่น นอนดึกตื่นเช้า อืม มื้อคืนวัน อ่า วันแรกที่ไปหั้นเอื้อยนอน อ่า นอนตีสองตื่น ตื่นตีห้า เออ
เฮานอนเฮานอนซะเอ้ยนอนนอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม
เดี๋ยวเราสิ
เอ้ยสี่ทุ่มซะ
เส้นทางต่อไป
ตีหนึ่งนอนตีหนึ่งคืนแรก
ฮะ นอนตีหนึ่ง
เออลืม
เออ
คือ
บ่นอนไวกว่าเอื้อยอีก
โซเชียลอาบน้ำเลยมาฮอด
แม่นเรามาฮอดดึกเดะเนาะ อืม บ่ บ่อนนี้บ่มีบ่มี อั่น ผ้าม่านเลยทุกคน ร้อน
เออแม่
อาบแดดเลยบัดนี้ <laughs> อ้าว บัดนี้เส้นทางต่อไปที่เราสิไปก็คือ มจรเนาะทุกคน กลับไปพักผ่อน เอ๊ย บ่ได้พัก บ่ได้พักผ่อนดอก เพราะว่าเราสิไปเฮ็ดงานที่ค้างไว้เนาะทุกคน เออ ทุกคนลืมบอก รถที่เรานั่งก็คือรถมหา มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยนั่นเองเนาะ <laughs> รถเมล์มหาลัยมารับเนาะ ถึงที่ อ่า สถานีอยุธยาเนาะทุกคน และสุดท้ายสุดก็ได้จบการเดินทางของเราในมื้อนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเดินทางด้วยรถไฟจากหนองคายไปอยุธยา เดินทางด้วยรถไฟเป็นวิธีที่เฮ็ดให้เราชื่นชมธรรมชาติและเพลิดเพลินไปกับความเรียบง่ายของชีวิต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อ สบายดี